จะ
ไม่ต้องกลับ
ต้องกลับคืนมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนจะไปไม่ลา
นี้นาไป
ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนกลางล่างนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในตัว
ในตัวพุ่มพวง
ผู้พวงรู้เลยป่าทิ้งเกี่ยวขาดใคร
โอ้มาเต็มมาเต็ม
ไปเมื่อเดือนเก้า
ท้ามา
จะก้าวกลับมาทำไม
ท้ามา ไอ้อะไอ้อะ
โดยทิ้งไป
ผมจะโดนเขาทิ้ง
หรือไงเล่าหรือเราหน้าเล่าอาย หรือว่าเป็นคนไหน ไปแล้วน้องแก้วฉัน
จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันเชียงนานต้องอยู่ในวง
จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วัน มันน่าสงสาร กะไรเธอทำเป็นเศร้า
แว่นมึงจะม่วงไปไหนเนี่ย
ให้เอาเอาใจน
มั่วมั่ว
ม่วงม่วงม่วงแว่นมึงอะม่วง
้ำตาที่ไหลใครก็
ม่วง
รู
ม่วงหรือมั่ว
้ดี
ม่วง
อ๋อม่วง
อะไรวะ
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย
เฮ้ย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 
หาคนร่ำรวยเขาอาจจะมี
ให้เดี๋ยวกัน เอาเล่นมาเล่นมา
ชีวิตไม่มีความหมา
มีต้อยในใต้ลาไงหยกมา
ย คือดูไปเป็นของฟรีเอาใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่
เอา
เฮ้ย
ขอให้โชค
ใจคาไหม
มึงกินนะ
ดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
อ้าวเฮียข้าวเช้ากูยังไม่ได้แดกเลยนี่
ง
ต่อเลยเกียร์
ที่อยากคนสวย
มี
สวยสวยสวยหาคนร่ำรวยเขาอาจจะมี
ไอ้น้องหมีด้วยนะใจคา อ๋อพ่อกับแม่พานี้ไม่มีความหมาย
ที่มี
เนื้อน่าจะเป็นของดี
ความใจสุดซึ้งเฮ้ยที่คิดถึงพี่เฮ้ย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 ควบคุมเขาหน่อยดิ
พอไหม
ตีแบบกาวพังอ่ะ ปัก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 
เฉย
ไม่แบบตีตาก็ดี
นี่จะมากีฬาสีอย่างเดียวเลย
ตีเลยเส้น
ลุกไป1 2 1 2 3เดี๋ยวตีให้
ไม่เอาอาย
เอายัง
ไม่เอาอาย
พี่พร้อม
พร้อม ลีดพร้อม
อาย พร้อม
3 4
สองทีพอจิ
เก่งกระเด้ง เก่ง เดินมาเบ่ง กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งเดินมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งเก่งเก่งกระเด้งออกไป
ไป ไปไป
ออกไป
เลิกเด้งเถอะพี่
ออกไป
ไป
ยังอยู่อีก
พี่เลิกเด้งเถอะจะแดกมั้งละ
มึงก็กดดิ
กดได้ที่ไหน